ช่วงล่าท้าผี ปฏิบัติการล่าท้าผีในวันนี้ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การเล่นเกมสุดขนหัวลุกที่เราจะเปิดโอกาสให้เหล่าเกมเมอร์ใจกล้าทั่วประเทศมาร่วมเล่นเกมนี้ไปกับเราแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับโอกาสนั้นเพราะผีจะเป็นผู้เลือกคนคนนั้นด้วยตัวเองในปฏิบัติการล่าท้าผีเกมท้าผี สถานที่ที่เกมเมอร์ทั้งสองต้องมาล่าท้าผีในวันนี้เป็นบ้านร้างที่มีประวัติอันน่าขนหัวลุกที่ตั้งอยู่ในอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งบ้านหลังนี้ร้างมาเป็นเวลานานแต่ผู้คนกลับยังล่ำลือถึงความเฮี้ยนของที่นี่อยู่จนทำให้ทีมงานรายการคนอวดผีต้องส่งเกมเมอร์ที่ผีเป็นผู้เลือกเข้ามาล่าท้าผีในบ้านร้าง และเกมเมอร์คนแรกที่จะมาท้าพิสูจน์คือเกมเมอร์หนุ่มอารมณ์ดีคุณอาร์มครับ และเกมเมอร์คนต่อมาคือเกมเมอร์สาวที่ดูเรียบร้อยแต่ใจของเธอสู้เกินร้อยแน่นอน และก่อนที่สองเกมเมอร์จะเข้าไปเล่นเกมสองพิธีกรจะสื่อสารอะไรได้หรือไม่
เมื่อกี้ตอนบอก
อืม
ทำสมาธิอะค่ะ
อือฮึ
ปรากฏภาพเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยแท้
อืม
ก็คือคนโบราณน่ะเขาเรียกนางไม้
อืม
เมื่อกี้เขาพูดกับ พี่นะว่า เชิญค่ะ
ก็คือ welcome ต้อนรับ
ใช่ พูดดีด้วยนะคะ ก็แปลว่าเขายินดีให้เหมือนเขารอเรา มาสัมผัสที่เนี่ย เหมือนเขารู้ล่วงหน้าด้วยนะว่าว่าว่าเจนยานทิพย์จะมาที่เนี่ย
อืม อา
ขนลุกเลยนะ ไปค่ะ หมู่บ้านหลังนี้ผ่านการทำพิธีด้วยนะแท็ก
ทำพิธีอีกแล้วเหรอ
ใช่ อันนี้คือเหมือนโลงศพแท็ก มันยาว
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าฮวงจุ้ยแบบโลงศพ คือง่ายๆว่าถ้าสร้างแบบนี้นะ
อืม
มีแต่ยังไงไม่ล้างก็มีคนตาย
อ๋อถ้าสมมติถ้ามีบ้านไม่ควรทำบ้านยาวแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ควรค่ะ ผิดฮวงจุ้ย
มันจะเหมือนโลงศพใช่ไหมเออ
เป็นโลงศพ เป็นช่องสี่เหลี่ยม เข้ามาไม่ดีเลย
แค่แค่วาง
เดี๋ยวถามเจ้าที่ที่เป็นผีนางไม้ก่อนว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่นี่บ้าง เขาเล่าอะแท็ก
หึ
เขาเล่าให้ฟัง นี่จะเล่าตาม
ว่า
เขาเล่าว่ามีการ ตั้งวงอะค่ะ
ต้องวงกินเหล้า
อ่า แล้วก็มีทะเลาะกัน
อ่ะต่อสู้กัน
ไม่ดีเลยอะไรประมาณเขาพูดประมาณเนี้ยไม่ดีเขาไม่ชอบเลยคือเหมือนกับว่าเจ้าที่ที่เป็นผู้หญิงอ่ะไม่ชอบคนงานที่เคยมาสร้างสร้างบ้านอ่ะแปลว่าคนงานเหล่านั้นน่าจะทำอะไรที่ทำให้เจ้าที่ไม่พอใจด้วยอันที่เขาสื่อนะคะแล้วก็ได้ยินเขาพูดว่า
อืม
มีการทำร้ายกันอะไรเนี่ยแหละที่พี่ได้สื่อสารมาทำร้าย
อืมอืมอืม
แล้วก็มีภาพเป็นเหมือนเหมือนผู้ชายปรากฏขึ้นมาในในสมาธิเป็นเป็นเงาเป็นรูปร่างผู้ชาย แล้วก็ปรากฏเป็นภาพ ด้านในอะค่ะเหมือนเขาชี้ไปด้านใน สงสัยจะมีอะไร ไม่รู้มีอะไรนะ
อ่ะสงสัยก็ไปดูสิป่ะ
อ่าพี่ไม่รู้ว่ามีอะไร
และวิญญาณจะนำทางคุณเจนไปพบเจอกับอะไรรับชมต่อช่วงหน้าครับ และวิญญาณจะนำทางคุณแท็กและคุณเจนมาเจอกับอะไรไปชมกันครับ
ที่นี่ถ้าสร้างอะค่ะแท็กถ้าสร้างที่เนี่ยจะมีคนตายแท็ก ศพที่จะตายเนี่ยมีเลือดที่หัวด้วยแท็กอ่าผู้ชายอะแท็กเงาดำๆแต่มีเลือดที่หัวไม่รู้ว่าใครนะคะอันนี้ที่ปรากฏที่เห็นในสมาธินะคะ
สร้างอยู่แล้วเจ้าของก็ เกิดอุบัติเหตุคือรถ แหกโค้ง แล้วก็ไปชนบังเกอร์หินข้ามเลนไปชนแถวเนี้ยเปิดหมดเลือดอาบทั้งหน้าแหละ ตายตรงนั้นเลยเขาเคยพูดไว้ว่าถ้าเกิด เขาเสียไปแล้วใครก็เอาไปทำอะไรไม่ได้เขาจะไม่ยอมให้ใครเลยพอแกเสียมาจริงๆแล้วญาติก็ขายไม่ได้ ใครมาซื้อกี่เจ้ากี่เจ้าก็ซื้อไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กลับเข้ามาสู่ช่วงล่าท้าผีกับเกมท้าผีนะครับผมแท็กพลันยูและคุณเจนยานทิพย์นะฮะวันนี้นะฮะเรามีเกมเมอร์ทั้งสองคนนะครับจะมาล่าท้าผีกับเรานะครับหรือจะมาเล่นเกมกับเรานะฮะสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรฮะแนะนำตัวเลยครับ
ชื่อหนุ่งหนิงค่ะ
นุงหนิง
ครับผมชื่ออาร์มครับ
สองคนนี้เขาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนเจอคุณอาร์มครั้งแรกก็เห็นเป็นเงา ผู้หญิงโบราณน่ะเป็นคนแก่ค่ะ
ครับ
เป็นเป็นคุณยายเนี่ยแหละค่ะเหมือนเขาตามมาด้วยแล้วก็เลยถามน้องอาร์มว่า เอ่อตอนเด็กๆเนี่ยเราอยู่กับคุณยายใช่ไหมก็ตอบว่าใช่
อือฮึ ครับผมพี่เจนฮะ พี่เจนลองดูซิว่าวันนี้คุณยายเขามาด้วยไหมคุณยายอยากให้เขามาล่าท้าผีไหม
วันนี้คุณยายก็จะตามมาด้วยเพราะว่าเขาแค่คิดถึงอะค่ะแค่นึกหน้ายายยายก็มาได้ทันทีเลย
อ่ะมาถึงคุณหนุ่งหนิงบ้างดีกว่านะครับพี่เจนเจอน้องหนุ่งหนิงเป็นไงบ้างครับ
เห็นอย่างเงี้ยคือจิตอ่อน
อือฮึ
คือเวลาน้องเขาดูละครดูอะไรเขาก็เหมือนร้องไห้ตามอะแท็ก พี่ก็เลยเลือกน้องเขาเห็นว่าคนจิตอ่อนเนี่ยวิญญาณเนี่ยมักจะชอบที่จะเข้าสิงหรือสื่อสาร
อืม ครับ
หรือว่าทำให้รู้สึกได้มากขึ้นเพราะว่าจิตเขาไม่แข็งเลย
อือฮึ ครับผม
พี่ก็เลยเลือกเขามาว่าเผื่อว่าวิญญาณจะมาสื่อหรือให้น้องเขาได้มองเห็นหรือ
อือฮึ
ปรากฏกายให้เห็นได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอเคนะพี่เจนฮะ
ค่ะ
สองคนนี้พี่เจนคิดว่าใครจะเจอดี
พี่คิดว่าวันนี้ น้องอาร์มจะเจอดี
อ่า
ค่ะ
นะครับคุณอาร์มพร้อมนะฮะ
เดี๋ยวลองดู
ครับผม
คุณหนุ่งหนิงพร้อมนะฮะ
<chuckles>
พร้อมค่ะ
ท่านผู้ชมพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมอยากให้ทั้งสองคนฮะเดินเข้าไปในบ้านนะครับและอย่าลืมนะฮะลากกระเป๋าเข้าไปด้วยนะครับ โอเคนะตอนที่เดินเข้าไปนะฮะผมก็อยากให้ทั้งสองคนนะตะโกนด้วยนะครับว่า ฉันอยากมาซื้อที่ที่นี่ผมอยากมาซื้อที่ที่นี่ขายให้ผมด้วยขายให้ฉันด้วยนะฮะพูดไปเรื่อยๆนะครับผมเชิญฮะ
ผมอยากมาซื้อที่ที่นี่ครับไปขายให้ผมด้วยนะครับ
หนูอยากมาซื้อที่ที่นี่ค่ะ ช่วยขายให้หนูด้วยนะคะ
บ้านนี้คือของกูนะครับ บ้านนี้เป็นของกูครับผม ใครไม่เกี่ยวออกไป
โอเคฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวลองเล่นเกมไปกับผมนะฮะว่าน้องสองคนนี้นะฮะมาซื้อที่แห่งนี้นะครับโหวกเวกโวยวายท่านผู้ชมคิดว่าเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่เนี่ยเขาจะขาย หรือไม่ขาย
ร่วมเล่นเกมไปพร้อมๆกันครับ คุณผู้ชมคิดว่าการที่ทั้งสองคนเข้าไปซื้อที่ดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่จะขายหรือไม่ขาย ไปร่วมหาคำตอบพร้อมๆกันครับ
เจนฮะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราได้เล่นเกมเกมหนึ่งไปแล้วนะฮะเป็นการไล่ผีเจ้าที่เจ้าทางนะครับพี่เจนคิดว่าเขาจะขายหรือไม่ขายฮะ
ค่ะ ค่ะ เจ้าที่ไม่ขายให้ค่ะ
อือฮึ
เพราะว่าเขาหวงสถานที่นี้ค่ะ
ฮัลโหลค่ะพี่แพทเหมือนได้ยินเสียงอะไรในห้องน้ำอะค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวผมอยากให้คุณอาร์มฮะลองส่องไฟฉายลองไปดูข้างในสิครับลองไปดูเลยฮะ
ในห้องนี้เหรอ
มั่นใจว่ามาจากห้องนี้ค่ะ
คือพี่แท็กครับ ตอนนี้อยากจะบอกว่าขนลุกขนลุกสู้อีกแล้วครับผม
อ่ะโอเคนะก็อยากให้ทั้งสองคนฮะตั้งสติดีๆนะฮะใจเย็นๆนะครับผมอย่าไปคิด นอกกรอบหรืออย่าไปคิดก่อนว่ามันจะมีหรือไม่มีนะครับ โอเคฮะมาที่จุดเดิมเลยครับ คุณอาร์มฮะตอนนี้ไหวนะครับ
พี่แท็กครับผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าคือผมได้กลิ่นเหมือนกลิ่นเหม็นเน่าอะครับเหมือนพวกซาก ซากอะไรสักอย่างอะฮะแล้วส่วน น้องหนุ่งหนิงบอกกลิ่นเหม็นสาบอะครับ
เดี๋ยวผมจะให้ทั้งสองคนนะฮะไปห้องห้องที่เราเตรียมไว้ให้เลยครับเชิญฮะ ผมอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยเล่นบทเพื่อจะมาแย่งห้องนี้นะครับว่าห้องนี้เป็นของฉันนุกนิกพร้อมนะคุณอาร์มพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ เริ่มเลยฮะ
ห้องเนี้ยฉันจองแล้ว
ห้องนี้หนูจอง
ห้องนี้ฉันจองแล้ว
แต่ห้องนี้หนูจองก่อน
ห้องนี้ฉันจองแล้วทำไมอ่ะ
ก็ตอนที่มาสื่อสารนะแท็ก
หนูจองแล้ว
ห้องอื่นก็ก็มีทำไมไม่ไป
เนี่ยเขาย้อนเขาย้อนภาพเหตุการณ์เดิมนะคือเจ้าที่ที่เนี่ยเขาไม่ชอบให้ผู้ชายทำร้ายผู้หญิงเพราะว่าตอนที่พี่สื่อสารนะเขาพูดมาเลยแท็ก
ฮะ
อืม
ว่าเขามาฟ้องอะค่ะว่า เขาไม่ชอบคนกินเหล้า
ได้ยินไหมคะ
ไม่ชอบ
อะไรอ่ะ
คนทำร้ายผู้หญิงแล้วก็เอาผู้หญิงมา
เสียงอะไร
เหมือน ตอนนี้ค่ะพี่แท็กเหมือนได้ยินเสียง อะไรก๊อกแก๊กข้างนอกอะค่ะเมื่อกี้อะค่ะ
น่าจะเป็นนางไม้เนี่ยแหละค่ะเจ้าที่ที่เนี่ยค่ะ
หนุ่งหนิงว่าอะไรนะคะหนุ่งหนิง
เหมือนเมื่อกี้ตอนที่เรากำลังทะเลาะกันนะคะแล้วก็เหมือนได้ยินเสียงอะไรก๊อกแก๊กข้างนอกอะค่ะ
แล้วหนุ่งหนิงพอไปดูแล้วเนี่ยมีใครไหมคะพี่ดูจากตอนเนี้ยพี่ไม่เห็นใครเลยนะคะ
เมื่อกี้ที่ออกไปดูก็ไม่มีใครเลยค่ะพี่แท็ก
อ่ะโอเคนะฮะงั้นเดี๋ยวเราลองให้หนุ่งหนิงเนี่ยลองกระทำคุณอาร์มบ้างนะครับ
ห้องนี้เป็นของหนูพี่อาร์มไม่มีสิทธิ์มาอยู่ห้องนี้
ทำไมจะอยู่ไม่ได้ ห้องนี้ก็ของฉัน
แต่หนูจะเอาห้องนี้
ฉันไม่ให้
พี่อาร์มต้องให้
ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมล่ะพี่อาร์มหนูจะเอาห้องนี้ไง
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราลองเล่นเกมไปพร้อมกันนะครับ สถานการณ์แบบนี้ท่านผู้ชมคิดว่าวิญญาณเขาจะรู้สึกยังไงหนึ่ง รู้สึกสนุก สองรู้สึกโกรธ
คุณผู้ชมคิดว่าดวงวิญญาณจะรู้สึกอย่างไรระหว่างสนุกหรือโกรธไปหาคำตอบกันครับ
พี่เจนฮะพี่เจนคิดว่าตอนนี้ดวงวิญญาณเนี่ย เขาสนุกด้วยไหมหรือว่าเขารู้สึก
ไม่สนุกค่ะเขาโกรธค่ะ ไม่ถึงกับแค้นค่ะแต่เขาไม่พอใจที่มาโหวกเวกโวยวายเสียงดังในสถานที่ที่เขาอาศัยอยู่เนี่ยแหละ
อ่ะเอาเป็นว่าผมให้พี่เจนเนี่ยลองสื่อสารกับน้องเขาเลยฮะ
ตอนที่น้องอาร์มกับน้องหนุ่งหนิงนะคะทะเลาะกันนะคะจำลองเหตุการณ์นะคะ พี่อยากจะบอกว่าสถานที่นี้นะคะมีวิญญาณเขาเรียกว่าเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ที่พี่ได้สื่อสารนะคะเป็นนางไม้ค่ะเขา ไม่พอใจน้องสองคนนะคะที่มาเสียงดังโหวกเวกโวยวายทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะระวังตัวให้ดีนะคะมีสตินะคะ
และทั้งคู่จะพบเจอความน่ากลัวอะไรรับชมต่อสัปดาห์หน้าครับ